สวัสดีค่ะผู้ชมกลับมาอยู่กับวีเจครีมนะคะในรายการจามเจาะข่าวกับวันพุธที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะคะแล้วก็อยู่กับวีเจครีมพัชรดานรภาสพิสิทธิ์กับการรายงานข่าวเป็นประจำแบบนี้เย็นๆก็มาฟังข่าวกันได้นะคะอย่างที่บอกกันไปว่าเมื่อต้นรายการวีเจครีมพูดไปบอกว่าวันนี้มีหลากหลายประเด็นที่เป็นที่จับตาแล้วก็เป็นที่ตรึงใจของหลายๆคนนะคะว่าความสงสัยนี้มันจะถูกคลี่คลายหรือไม่สำหรับคุณฌอนบูรณหิรัญเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณฌอนบูรณหิรัญก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของการไปปลูกต้นไม้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมทีนี้คนก็ไปคอมเมนต์เพราะว่าคุณฌอนออกมาพูดบอกว่าถ้าไม่เจอตัวจริงเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าบิ๊กป้อมเป็นยังไงอยากจะให้ทุกคนลองมาเจอเพราะว่าเขาบอกว่าบิ๊กป้อมใจดีหลังจากนั้นก็มีเพจดังไปขุดคุยเรื่องราวของการเปิดรับบริจาคที่จะนำเงินไปช่วยเหลือเรื่องของไฟป่านะคะแล้วหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าไม่มีการออกมาชี้แจงว่าเอกสารอันไหนเป็นอันไหนแล้วก็ไม่มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวของการเอาเงินไปบริจาคส่วนไหนที่ไหนบ้างเป็นจำนวนเงินกี่บาทไม่มีการชี้แจงใดๆแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีคนไปถามว่าตอนนี้เรื่องเงินไปถึงไหนก็จะมีการขอดูชื่อและนามสกุลด้วยเพราะเช่นนั้น เขาก็จะไม่บอกข้อมูลนะคะทีนี้เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่าการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ที่ชาวเน็ตเขาไปก่นด่าเนี่ย ก่อนหน้านี้2สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีการชี้แจงใดๆนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ7กรกฎาคมคุณฌอนออกมาอัพคลิปนะคะเป็นคลิปที่เนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้นะคะเขาก็พูดอธิบายถึงเรื่องราวของเงินบริจาคต่างๆพร้อมกับแนบ statement หรือว่าเอกสารการเดินเงินในบัญชีธนาคารนะคะก็แบ่งเป็นเงินบัญชีส่วนตัวนะคะเงินบัญชีของออฟฟิศนะคะแล้วก็เงินบัญชีที่รับบริจาคทีนี้มันก็มีเรื่องราวของการไป ดูที่ยอดเงินก่อนหน้านี้คุณฌอนบอกว่าเงินเนี่ยมีชี้แจงอยู่ก็คือ 875,000 กว่าบาทนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกไปยอด 800,000 เนี่ยเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะเกิดจากความรีบร้อนในการที่อยากจะชี้แจงอยากจะออกมาบอกคนที่มาบริจาคแต่ว่าไม่ได้ตรวจสอบบัญชีอย่างแบบว่าละเอียดถี่ถ้วนพอแล้วหลังจากนั้นพอเกิดกระแสดราม่าคนหลายคนไปถามว่าคุณฌอนใช้เงินผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าก็เลยใช้เวลาในการตรวจสอบในช่วงเวลาที่หายไปแล้วก็มาพบรายละเอียดต่างๆก็คือว่ามียอดเงินบริจาคโอนเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ 30 มีนาไปจนถึง 2 กรกฎาคมรวมทั้งสิ้นนะคะ 6,114 ครั้งรวมเป็นเงินคือ 1,338,644 บาททีนี้ในกรณีนี้เนี่ยมีผู้บริจาค2คนที่เขาบอกว่าเขาไม่สบายใจกับการไปบริจาคให้คุณฌอนไม่รู้ว่าคุณฌอนเอาตังไปทำอะไรก็เลยขอคืนนะคะก็มีจำนวน2คนเป็นเงิน300บาทก็คือ100บาท1คนแล้วก็200บาทอีก1คนทีนี้นอกจากในคลิปเนี่ยคุณฌอนเนี่ย อ้างถึงสาเหตุที่มีการเปลี่ยนมาใช้บัญชีตัวเองในการเปิดรับบริจาคนะคะคือตอนแรกเนี่ยคุณฌอนบอกว่าใช้บัญชีอีกบัญชีหนึ่งในการเปิดรับบริจาคหลังจากนั้นจุดพลิกผันก็คือว่าคุณโตโน่ภาคินได้มีการร่วมบริจาคโดยโอนเงินเข้าบัญชีคุณฌอนบูรณหิรัญเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทหลังจากนั้นคุณฌอนก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะคะเลขบัญชีจากเลขบัญชีเดิมไปเป็นเลขบัญชีส่วนตัวในการเปิดรับบริจาคนะคะเพราะว่าเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องเปลี่ยนเลขบัญชีในโพสต์แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นช่องทางที่คล่องตัวสำหรับการใช้จ่ายต่างๆนะคะทีนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องราวของช่องทางสำหรับแฟนเพจที่หลายๆคนไปสนับสนุนนะคะรายการสัมภาษณ์ตอนนั้นเนี่ยมีเงินค้างอยู่ในบัญชีคือ 90,186 บาทประมาณนั้นนะคะคุณฌอนบอกว่าก็ได้มีการไปปรึกษานะคะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาก็ให้คำแนะนำมาในเรื่องของการรับบริจาคเงินแต่ว่าคุณฌอนไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นใครแล้วก็ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยในกรณีของ statement 167 แผ่นที่คุณฌอนเอามาวางแล้วก็มีการเปิดให้อัปโหลดนะคะในการตรวจสอบต่างๆมันมียอดค่าใช้จ่ายค่ะเป็นยอดบัตรเครดิตจำนวน 260,000 บาทคุณฌอนเนี่ยไม่ได้ชี้แจงนะคะว่ามันเป็นค่าอะไรแต่ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตกับเพจดังเขาก็ไปจับโป๊ะได้พูดอย่างนั้นดีกว่าในตอนท้ายนะคะคุณฌอนยืนยันในคลิปบอกว่าเงินบริจาคทั้งหมดจะถูกใช้ตามวัตถุประสงค์อย่างแน่นอนแล้วก็จะมีการแจ้งกำหนดการและก็รายละเอียดการส่งมอบเงินให้ทราบต่อไปในเพจนะคะทีนี้ต่อมาในโลกโซเชียลยังไม่จบค่ะหลังจากที่คุณฌอนโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ก็มีชาวเน็ตบอกว่าถ้าจะสมมุติว่ามีการตัดต่อขนาดนี้ดูจนเวียนหัวไปหมดแล้วออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีไหมชี้แจงตอบคำถามสดๆไปเลยจะได้จบเรื่องนะคะเพราะว่าเรื่องราวของการที่ไปตัดต่อคลิปหรือว่าเขาบอกว่ามันเป็นการ jumpcut นะคะคือตัดแล้วชนตัดแล้วชนตัดแล้วชนจนคนดูเขาบอกว่าโอ้โหมันเวียนหัวไปหมดเลยนะคะหนึ่งในนั้นมีคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในการวิพากษ์วิจารณ์คือคุณนารากรติยายนนะคะเขาเป็นพิธีกรชื่อดังหรือว่าผู้ประกาศข่าวที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นช็อตๆนะคะบอกว่าเรื่องของคุณฌอนถูกผิดไม่ขอตัดสินแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดูที่เนื้อหาแล้วกันถ้าพูดในฐานะคนที่อยู่กับงานผลิตสื่อมามากกว่า 20 ปีคลิปเนี่ยความยาวแค่ 10 นาทีนิดๆแต่ตัดซอยกระโดดเป็นช่วงๆถี่มากเกินไปเหมือนกับพูดหลายครั้งหลายเทปแล้วก็ตัดเอาเฉพาะคำมาเรียงต่อๆกันนะคะโดยเพจขอบสนามเนี่ยพยายามนับคลิปของคุณฌอนในเวลา 10 นาทีกว่าๆเนี่ยนะคะมีการ jumpcut ไปเนี่ย198 ครั้งนะคะเนี่ยเขาเอาออกมาเปรียบเทียบเลยว่าหนังเนี่ยยาว 1 ชั่วโมง 59 นาที jumpcut อยู่ 34 ครั้งคุณฌอนเนี่ยพูดไป 10 นาที 15 วิ jumpcut ไป 198 ครั้งทีนี้คุณนารากรบอกว่างานแบบนี้ภาษา production เขาบอกว่า งานหยาบค่ะเพราะว่ามันพูดไม่เข้าปากคำพูดไม่ได้ออกจากใจพูดหลายๆเทคพูดยังไงก็ไม่ดีจนต้องใช้การตัดต่อมาเข้าช่วยทีนี้เขาก็บอกว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าปกติคลิปคุณฌอนก็เป็นแบบนี้เขาก็ตัดแบบนี้แต่ครั้งนี้คุณนารากรบอกว่ามันผิดปกติมากเกินไปค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอาตัดต่อแล้วก็เอามาซอยซอยซอยเพื่อเอาคำมาเรียงต่อๆกัน นะคะหลังจากที่มีการออกมาชี้แจงของคุณฌอนนอกจากจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการ jumpcut ยังมีเรื่องของการไปจับผิด statement นะคะทางเพจ CSILA มีการไประบุข้อความฝากถามคุณฌอนบอกว่ายอดที่โอนในบัญชีตัวเอง 500,000 บาท 2 ครั้งเนี่ยในวันที่ 7 เมษายนแล้วก็พบว่ามีการโอนเงินจ่ายบัตร credit card จำนวนเนี่ย 260,000 บาทในวันที่ 2-4 เมษายนมันเป็นยอดอะไรคุณฌอนไม่ได้มีการชี้แจงนะคะว่าเอาไปจ่าย credit card เพื่อวัตถุประสงค์อะไรเอาไปใช้จ่ายในส่วนไหนใช้อะไรต่อบ้างทำไมถึงมีการเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองแทนที่จะมีการไปนำเงินนะคะไปบริจาคตรงเข้าสู่หน่วยงานที่ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้ทีนี้เรื่องนี้มันก็ไม่จบนะคะเพราะว่าชาวเน็ตบอกว่าอะถ้าจะให้มันจบจริงๆนอกจากจะเอา statement มากางแล้วก็มาตอบคำถามสดๆเลยจะได้จบนะคะก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันแต่ว่าทางปลัดของอำเภอเชียงใหม่เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆยังไงคุณฌอนก็ต้องไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะว่ามีทนายชื่อดังเขาไปแจ้งความเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอก็แล้วกันน่าจะมีการเรียกตัวไปพบนะคะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ